ในโลกยุคดิจิทัล การจ่ายเงินกลายเป็นเรื่องง่าย แค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ซื้อของก็แค่สแกน คิว อาร์ Code เสียงโทรศัพท์จัสมินดังขึ้น ปลายสายเป็นผู้หญิงเสียงสุภาพ
แจ้งข่าวโปรโมชั่นจากบริษัทส่งสินค้า เธอเสนอเงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์หากจัสมินกดยืนยันและกรอกรายละเอียดลงมือถือ
จัสมินดีใจ รีบทำตามที่เห็นบนหน้าจอ แต่ก่อนจะกดยืนยันพลอยใสเพื่อนสนิทรีบเอ่ยปากห้าม เธอบอกให้ระวังเรื่องแบบนี้อาจเป็นกลลวง หากเรากรอกข้อมูลส่วนตัว หรือสแกนโดยไม่ตรวจสอบดีๆ บัญชีอาจโดนขโมยเงิน จัสมินลังเล ก่อนจะโทรเช็คข้อมูลกับบริษัท ปรากฏว่าไม่มีพนักงานโทรหาแบบนั้น จัสมินเกือบตกเป็นเหยื่อโดนหลอกเสียเงิน สุดท้ายพลอยสายย้ำเตือนว่าต้องมีสติ อย่าโลภ อย่าเชื่อทุกอย่างบนโลกออนไลน์ ปัญญาคู่สติ ไม่ประมาทจะช่วยเราให้รอดปลอดภัย ดังที่ท่านพุทธทาสสอนไว้